ครับมาดูเฉลย แบบทดสอบหลักสัมพันธ์ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สามหน้าที่หนึ่งหน้าที่สิบห้า ไม่น่าเชื่อว่าครั้งนี้ไม่มีใคร ได้เต็มเลย
โอ้
เขียนผิดเขียนถูก
สิบวิเองอ่ะสิบวิเอง
แค่บอกแค่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในนิบาตหมวดนั้นถามว่ามันเรียกชื่อสัมพันธ์อะไรเนี่ยไม่ได้แหละ ท่าน อานนท์อันดับดีๆหลุดลุ่ยเลยเกือบจะสุดกูเขาไปเลยอ่ะ ถ้าไม่รวมท่านปิยพงษ์นะอานนท์คืออันดับโลสุดเลย
ผมอะดิ
อันเดิมข้อ ผมนั้นด้วยแหละ
ผมหนึ่งจุดสองไว้แล้ว
หนึ่งจุดสองนะนางใกล้กันนะ
ผมหนึ่งจุด
มาดูข้อที่หนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่ง
ใช่ไหม อิจปนตุ ถึงอย่างนั้นรักกินจาปิหรือกามังเรียกชื่อสัมพันธ์ว่าอะไร
ตกเร็วจาก
อะรุจิสูจนัตถะ ที่ผิดกันคือ
ไม่มีอาจารย์
ไม่มีจอจาน อรุจิสูนัตถะ ต้องเป็นอรุจิสูจนัตถะ บางคนเขียนรอเรือเป็นตัวงงๆอ่ะเราก็อืมให้ถูกให้ถูกไปก่อนแล้วกันอ่านได้ ของท่านของภานุพงษ์เนี่ย ไอ้สระเอหรือสระอาเนี่ยมันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไง
อะไรครับ
อย่างเช่น อะไรอุปสเลสิกาธระข้อท้ายๆยังไม่ถึงอ่ะสระเออะไรมีเขียนอย่างกับเลขหนึ่ง ผมว่ามันเป็นสระอามากกว่าสระเอแล้วอ่ะต่อไปถ้าเขียนแบบนั้นผมถือว่าผิดแล้ว มันเป็นสระเอสระอา
เหลือเองครับ
ฉะนั้นถ้าเขียนไม่ชัดอย่างนั้นเช่นกิริยาคุมภาคถ้าเกิดยอยักษ์กลันเนี่ยผมอ่านไม่รู้ว่ามันเป็นยอยักษ์ผมถือว่าผิดแล้วต่อไป อะไรก็ไม่รู้
เลยเห็นเลย
เหมือนขอไข่มีหัวยกอะไรไม่ใช่ยอยักษ์แล้ว ถ้าเขียนไม่ชัดขนาดนี้ต่อไปถือว่าผิดแล้วฉะนั้นต้องเขียนให้ชัดถึงผมจะนับเร็วต้องเขียนให้ชัด
อาจารย์ต้องเพิ่มเวลา
นะเอาก็อยากเลิกเร็วกันเองอาจารย์ตัวนี้อรุจิสูจนถะ ผิดกันคือขาดจอจานข้อที่สอง ตัวนาทิปัจจัยแปลเฉยๆไม่ออกสำเนียงปัจจัยแปลตามลำดับกิริยา คือแปลไปเฉยๆแต่ไม่มีคำแปลว่าแล้ว เราจะเรียกชื่อว่าอะไร
กลับมา
สมานกาลกิริยาไม่น่าเชื่อบางคนยังเขียนผิดเป็นสมาสมานะกาลกิริยา อ่ามีซอเสือเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ
อะไรครับ
ตั้งแต่ทำนั้นแหละ เออ สมานะกาลกิริยาอ่า แล้วก็ข้อที่สาม
เรียนสมัยน้ำ
บทนามหรือบทวิเศษณะที่แปลว่าว่าเป็นเข้ากับกริยาเรียกว่าสัมภาวนะสัมภาวนะ อันนี้ก็ผิดน้อยแทบจะไม่มีคนผิด ข้อที่สี่ตัวนาที่ปัจจัยแปลว่าแล้วแปลไปตามลำดับกิริยาฉะนั้นตัวนี้แปลว่าแล้วแปลไปเรื่อยๆฉะนั้นก็คือปุพพ
อ่า
กาลกิริยาต่อไปใครเขียนคำว่าปุบเนี่ย หางมันสั้นก็ถือว่าผิด
อ่ายาวมานิดนึงยาวมานิดนึงแล้ว
ท่านพานุพงศ์อีกแล้วท่านพานุพงศ์อีกแล้ว
ยาวมานิดนึง
เออ ถ้ากินนะเท่ากับท่านอานนท์เลยอ่ะ อ่า อันนั้นก็ผิดเยอะด้วยอ่า ฉะนั้นถ้าเขียนหางสั้นนะผมถือว่าผิดนะปุพพกาลกิริยา อ่า แล้วก็พนีเนพนาย ไม่เคยเจอศัพท์นี้ ไม่รู้จะสัมพันธ์อะไรดี คืออารัปนะ อันนี้คืออารัปนะก็สัมพันธ์เป็นอารัปนะสิ ไม่อยู่ในหลักสัมพันธ์เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ เลยไม่เรียกชื่อสัมพันธ์ไม่ถูกเลยมันก็ข้ามไป ข้อที่หก ตัวนาทิปัจจัยแปลเป็นอะไร เรียกว่ากิริยาประธานในก็แปลเป็นกิริยาภูมิภาค ของพี่มนชัยมันไม่เหมือนอ่ะมันตวาปัจจัยเป็นคุมภาค มันจะให้ไม่ให้ดีผมว่ามันมันก็เข้าใจความหมายได้ดีแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนในหนังสือถือว่าผิดไปแล้วกัน อ่า งั้นเดี๋ยวคนอื่นประท้วงอีกเข้าใจได้แต่อาจจะไม่ถูกต้องเป๊ะๆข้อที่เจ็ด นิบาตบอกปริเฉทอันนี้กินไปเยอะเลย
ปารีส
เกือบยกห้องเรียกว่าอะไรเรียกว่าปริเฉทนถะ
เออ
อ่าเอ้ย
นั่น นะ
เคยอะไร
เฮ้ย
เออ
นั่นตัวเดียวเองอ่ะ
บางคนตกจอจานบางคนตกจอจาน
ตัวเดียวเอง
บางคนตกทอทหารฉะนั้นโดยมากจะตกจอจานกันเยอะ บางคนบอก
อ่ะปารีสเหรอ
บอกปริเฉทนถะอ่าท่านมันมันได้ยินเสียงแว่วๆมาจากตรงไหนสักที่หนึ่งที่เหลือก็เฮกันหมดปริเฉจริงๆแล้ว เขาบอกผิดมามันต้องมีจอจานตัวหนึ่ง
ปารีส
ปริเฉทนถะ
ปารีส
แล้วข้อที่แปดประธาน อ่าเป็นประธานในประโยคตวาปัจจัยคุมภาคเราเรียกชื่อว่าอะไร เรียกว่าปะกะติกตา ปะกะติกตา
เมื่อกี้บอก
อนุสวรรถะตวาปัจจัยเรียกว่าอนุสวรรถะเป็นไปได้ยังไงแล้วบอกว่าเขาบอกผิดมา แล้วไปเชื่อเขาทำไมเนี่ยแต่นั้นเขาบอกอะไรก็เชื่อหมดใช่ไหม
ที่บอก
ช่วงนี้ ทีหลังไม่ต้องบอกแล้วล่ะ <laughs> แล้วคนคนบอกถูกหรือผิด ผิด
อะไรอ่ะ แดงเหรอ
อ่า
แล้วผมก็ตอบไปกัน
แล้วก็นุ
ไปแดงถูก
นุหนอเราเรียกชื่อสมันว่าอะไรฉะนั้นนุถ้าอยู่ในเนื้อเรื่อง โดยมากมันจะอยู่ในนิบาตบอกคำถามท่านนุอยู่ในเนื้อเรื่องเรียกว่าปุจฉนถะถ้าเกิดมาคู่กันกิงนุกิงนุโขก็กิงนุสองศัพท์ปุจฉนถะแล้วโขศัพท์ก็เป็นวัจนาลังการะ นุเราไม่เรียกชื่อสัมพันธ์เป็นวัจนาลังการะโดยมากถึงแม้ว่าเออนิบาตสักว่าเป็นเครื่องทำบทให้เต็มถ้าอยู่นอกคาถาเรียกว่าวัจนาลังการะอยู่ในคาถาเรียกว่าปทปุรณะ แต่นุอยู่นอกคาถามันอยู่ในประโยคคำถามโดยมากเราเรียกว่าปุจฉนถะเหมือนกับกิ่งที่แปลว่าหรือ แต่เกิดอยู่ในคาถาเมื่อไหร่นุสัมก็เป็นปทปุรณะ แล้วก็อันตามนปัจจัยมีลิงวัจนะวิภัตเสมอกับบทประธานอยู่หน้าประธานเรียกว่า วิเศษณะ อันนี้ก็ไม่รู้มีใครผิดไหมโดยมากไม่ค่อยผิด ข้อที่สิบเอ็ดอันนี้แหละออกมาโอ้ ยาวะเพียงใดตาวะเพียงนั้นเรียกชื่อสัมพันธ์กันว่าอะไร อุปมาโชตกะมาเพียบเลย ใครบอกว่าเป็นอุปมาโชตกะ อันนี้มันอยู่ในในนิบาตตัวไหน มันอยู่ในนิบาตบอกบริเฉท แล้วเราจะเรียกชื่อสัมพันธ์ว่ามันว่าอะไร ปริเฉปริเฉทนถะ
เอาเหรอเอออีกแล้ว
คือมันต้องมาคู่กันนะ
เขาบอกมาดูมา
ยาวะกับตาวะต้องมาคู่กันนะถึงจะสัมพันธ์เป็นปริเฉทนถะได้คือยาวะอยู่ในประโยคยะตาวะอยู่ในประโยคตะฉะนั้นถ้ามาคู่กันมันต้องอยู่ในสองประโยค เราจะเรียกว่าปริเฉทนถะแต่ถ้ามันมาเดี่ยวตัวเดียว ยาวะตัวเดียวตาวะเพียงเดียวคือตายาวะเพียงไรแต่
เพียงเดียว
ยาวะตัวนั้นเป็นกิริยาวิเศษณะถ้ายาวะมาเดี่ยวตัวเดียวเรียกว่ากิริยาวิเศษณะถ้าตาวะมาเดี่ยว ตัวเดียว แปลว่าก่อน ตาวะศัพท์ก็เรียกชื่อสมันว่ากิริยาวิเศษณะฉะนั้นตาวะกยาวะต้องดูดีๆ มันอยู่ในนิบาตบอกปริเฉทถ้ามันมารับกันเพียงใด เพียงนั้นยาวะสองตัวนี้เรียกว่าปริเฉทนถะ มาแยกกัน คือไม่มาพร้อมกันเลย ยาวะมาตัวเดียวแปลว่าเพียงไร เรียกว่ายาวะศัพท์กิริยาวิเศษณะส่วนตาวะมาเดี่ยวแปลว่าก่อนตาวะศัพท์ก็เป็นกิริยาวิเศษณะ ข้อนี้โดยมากจะผิดกันเกือบหมด อันตมนปัจจัยเป็นกิริยารับรองแห่งประโยคลักษณะ ประกอบด้วยอะไรวิภัต สัตตมีวิภัต แล้วใครตอบเป็นจติวิภัตมา นั่น เพราะอะไร ลักษณะที่ประกอบเป็นจติวิภัตใครบอก
แบงค์ครับ ผมไม่ไม่ได้
แบงค์ครับ
แบงค์บอก
บอกพี่เขาเขียนเอง ผมถูกครับ
แบงค์รอครับแบงค์รอ
ถ้าถามอยู่
ถามอยู่แต่ไม่บอก
แบงค์รอครับ
บอกพี่ไง
โดนหลอก <laughs> โดนหลอก เขาต้องให้คนที่ให้คะแนนน้อยๆไงต้องได้น้อยน้อยกว่าเราถึงจะ
มั่วแล้ว
ดีมาก อืม
หลอกพี่อะไรทุกคน
เออ
หลอกเมื่อไหร่เนี่ยเสียเท่ากันหมดเสียโปรไฟล์หมด
เสียพี่เลยเป็นไงล่ะ
อืม
โอ้โปรไฟล์ก็เสียแล้ว
ที ทีหลังครั้งหน้าถามอ่ะต้องดูว่าเขาเขียนอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเขาบอกเราอย่างนี้เราเขียนอะไรไป อ่า
คอ
ข้อที่สิบสาม อะไร เว้ยโว้ยเรียกคิดสัมพันธ์ว่าอะไร เขาเรียกว่า
อารับไปแล้วเหรอ
อารัปนะมันอยู่ในนิบาตบอกอารัปนะไง
เอา
ตกลงต้องท่องอารัปนะได้ไหมเนี่ยนิบาตบอกอารัปนะมีกี่มีอะไรบ้าง
เอาเว้ยแสดงว่าต่างทำเอาเว้ย
โอ้ แต่ว่าบางคนก็เขียนถูกนะแต่มีสระอะอย่างเช่นแต่นพดลใช่ไหม
เอาแล้ว
ค่ายผิดไปต้นเลย อ่าเขียนมีสระอะให้ผิดไปเลย
อ้าว
ลบไม่ทัน
อ่าเออ ตาอานิยตภาพปัจจัยใช้คุ้มภาคในประโยคกัมมวาจกเรียกชื่อสัมพันธ์ว่าอะไร
คิดตัว
กิตบทกัมมวาจก ก็ก็ มีมหากาศตรงตรงตรงนี้กันมาผมก็เลยให้ผิดไป
อิตาบอล ใครครับ
ข้างหน้าจะได้จำเอาแถวนั้นแหละ ใครแถวนั้นแหละ เขาจะถามแหละใครอ่ะ จากนั้นมีจุดตรงนั้น
ลืมลืมใส่กับว่าบรรจบอาจารย์ ไม่ใช่คำว่าวันจบอาจารย์ให้ครึ่ง
ถ้าไม่ใส่กัมมวาจกแล้วจะคุมภาคในประโยคอะไร
ให้ครึ่งคะแนน ให้ครึ่งคะแนน
ไม่ขึ้นคะแนนหรอกก็คือผิดตัวหนึ่งก็ผิดทั้งคำ ข้อที่
จะจัด
สิบห้าหันทะเอาเถิด อันนี้ก็อุยโยชนะถะ
โอ้ชนะการหนึ่งก่อนเออ
ที่ผิดกันมาคือเป็นสัมปติชนะถะกันมา
ตอบผิดแล้วน่ะ ตอบผิดแล้วน่ะโอ้ชนะการ
สัมปติชนะถะกันมานั่นถือว่าผิดสัมปติชนะถะมันคืออะไรอามะ อันนี้คือเอาเถิดส่งไปก็เป็นอุยโยชนะถะ ข้อที่สิบหกสนิพัฒน์แปลว่าเหนือบนที่เป็นที่รับรองไว้เรียกชื่อสมบัติว่า
ปฏิ
อุปสิเลสิกาธาระโดยมากก็ถูกกันเกือบหมดมีที่ผิดมีรอริงตัวหนึ่งเป็นรอเรือตัวนี้
เรส
อืม แล้วก็ของท่านพานุพงศ์ผมจะเอาหรือไม่เอาดีสระเอเหมือนสระอา
อาจารย์ไม่กิน
เทียบ
เออ
เอาอีกแล้ว
มันเป็นสระอามากกว่าสระเออีกมันมีหัวได้ด้วยสระเออะไรมีหัวตรงอยู่ด้านบน เหมือนเลขหนึ่ง
เขียนหวัดได้อาจารย์
อาจารย์ไม่กินอ่ะ
เออ
อุปาอุปา หวัด สิเร
อันนี้เตือนไว้ก่อนข้างหน้ากินแน่ถ้าสระเอ ยังใครสระเอต่อไปไม่มีหัวข้างหน้าเนี่ยกินไปเลยเหมือนเรื่องนี้ เออแต่สระเอมันต้องมีมีหัวด้วยสิ เขียนอะไรเหมือนเลขหนึ่ง
ไอ้ยาอาจารย์
ไม่มี ข้อที่สิบเจ็ดนิบัติบอกความถามอันนี้ก็บทชนะถะหรือมากระถูกข้อที่สิบแปด ปัญจมีพัฒน์แปลว่าแต่จากกว่าเรียกว่าอะไรอปาทานะ ไม่น่าเชื่อว่าจะผิดกันได้ ผมแค่บอกอาจจะเป็นทอทหารหรือทอทงตรงนี้นะ
ขอโทษ
เดี๋ยวจะทอทงกันเลยพอเปลี่ยนเป็นทอทงก็ผิดทันที
แต่ทำไมอ่ะ
อปาทานะมันทอทหารไม่ใช่ทอทง ข้อที่สิบเก้า ติจปนตุแปลว่าอะไรแปลว่าเหมือนอย่างว่า อันนี้เรียกว่าตัปปาติกรณจุตกะโดยมากก็จะถูกกัน แต่แต่มันคนมีเขียนยาวมาอยู่หลังยถาเพิ่มมาด้วย ต่อมา ทุยพัฒน์แปลว่าอะไรเรียกว่าอาจารย์ตสังโยคะหรือมาข้อนี้ถูกหมดเรียกว่าสิ้นตลอด จากนั้นก็ คำต่อไปหน้าที่เท่าไหร่
หนึ่งถึงสิบหก
อันนี้คือหนึ่งถึงสิบห้า
หนึ่งยี่สิบ สิบแปด
หนึ่งถึงสิบแปด หรือหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดแล้วกัน
แก่แล้วอาจารย์
ฮะ
แก่แล้ว
สิบแปดมันน้อยไปไหม
เดี๋ยวไม่เลยแล้วนะ
มัน เอาหนึ่งถึงสิบแปดก่อนก็ได้ หนึ่งถึงสิบแปด ในครั้งต่อไปก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีใครทักท้วงไหมครับ
เออเอาไว้ครับการส่ง
ไม่มี
สะอาครับ
ต่อไปต้องเขียนชัดๆมากกว่านี้
เป็นเดือน
ต้องการให้เขียนหนังสือให้มันให้มันถูกต้อง ของ สมณเณรพานุพงษ์เนี่ยเขียนตวัด เกินไปอ่ะ เราทำปัญหาวิชาสัมพันธ์อ่ะดูดิเขียนหวัดๆบางทีอ่านแทบไม่ออกเลยต้องต้องเดาเอาอ่ะ
เข้าใจ
ต้องให้เดาเอาว่าเป็นตัวอะไร
แล้วอ่ะเออหักคะแนน
ที่ได้คะแนนเยอะ
ต่อไปถ้าอ่านไม่ออกก็ถือว่าผิดแล้วนะ
ได้คะแนนเยอะๆเลยคะแนนคะแนน
ได้คะแนนเยอะเพราะเดาอาจารย์เดาถูกแล้ว
เออ คือ เขียนแบบนี้แล้วได้คะแนนเยอะกว่าคนอื่นอืมต่อไปถ้าอ่านไม่ออกก็ถือว่าผิดเหมือนกัน
จะให้หนูอ่านออกอ่าน
อ่านออกไว้คนเดียวเลย โอเคนะครับ